สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เมย์ไม่ได้มา reaction เพลงค่ะ แต่ว่าเมย์จะมา reaction ดวงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยค่ะ พอดีเมย์นะคะได้ รับการแชร์มาจากเพื่อนๆในกลุ่มไลน์นะคะ ของเมย์นะคะแล้วเมย์เข้าไปฟังแล้วนะคะ รู้สึกว่าดีมากๆ เมย์ก็ส่งต่อไปทาง ไลน์ให้เพื่อนกลุ่มอื่นๆนะคะ แล้วก็ทาง ข้อความ Facebook นะคะ ให้เพื่อนๆไปแล้วนะคะ เมย์ก็อยากเอามา reaction บ้างนะคะ เพราะว่าทำแล้วดีดีดีทำแล้วรวยนะคะ รวยนะคะ รวยนะคะทำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ เมย์ไม่รู้ว่าต้นฉบับเนี่ยมาจากไหนนะคะ เพราะว่าเมย์ก็ได้รับการแชร์มาอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเมย์เข้าไปฟังเข้าไปดูแล้วนะคะ อาจารย์ท่านนี้นะคะ ชื่อว่าอาจารย์ชนิตานะคะ หมอดูฟันยับ
หมอดูฟันยับ
นั่นเองค่ะ แล้วก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ว่าเมย์คิดว่าเราฟังไว้ก็ไม่เสียหายอะไร
ฟังไว้ก็ไม่เสียหายอะไร
นะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์กันค่ะ
คนเลข2คนเกิดวันจันทร์ฟังให้ดีนะคะคุณต้องไปหาเหตุแห่งบุญบางคนบอก2เรื่องแน่เลยเรื่องเดียว เรื่องเดียวค่ะให้คุณหาเหตุแห่งบุญ1เรื่องเช่นเดียวกันทุกวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ให้คุณหาเหตุแห่งบุญให้เจอทุกวันจันทร์ไปทำบุญวันจันทร์ใส่บาตรวันจันทร์กินเจวันจันทร์ถือศีลวันจันทร์สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงในวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นมงคลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมงคลชีวิตให้ทำทุกวันจันทร์ ให้ทำทุกวันจันทร์หนึ่งเรื่องเรียกว่าเหตุแห่งบุญหาเหตุแห่งบุญให้เจอว่าอ้าววันนี้วันจันทร์ทำบุญแล้วเฮ้ยวันนี้วันจันทร์เจอแล้วนะคะแค่ยิ้มให้ตัวเองบอกรักตัวเองแบบแต่รักนะรักนะอันนี้ไม่เอานะคะอันนี้ cancel cancel คือไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้ารักตัวเองจริงๆเฮ้ยทำไมมันอย่างเงี้ยเคยไหมมันเขี้ยวรักตัวเองจากข้างในอ่ะ ทำไมมันสวยจังวะทำไมมันดีจังวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอนนี่เรียกเหตุแห่งบุญหรือบอกรักสามีอย่างสุดซึ้งบอกรักลูกอย่างสุดใจกอดลูกหอมลูกแล้วก็ให้พรลูกนี่ก็คือเหตุแห่งบุญบุญไม่ได้เรื่องที่จะต้องออกไปเสียเงินนะคะแต่ถ้าทำได้ก็ต้องไปวัดทำบุญบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วแต่เหตุแห่งบุญที่หาง่ายที่สุดคือในบ้านโทรหาพ่อแม่ก็เป็นเหตุแห่งบุญ ให้พรลูกก็เหตุแห่งบุญให้พรสามีบอกรักสามีก็เหตุแห่งบุญหาเหตุแห่งบุญให้เจอหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ฟัง วันจันทร์วันเสน่ห์ คุณจะมีฐานะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ฟันยับนะคะ ฟันยับนะคะ คุณ
ฟันยับเลย
จะเปลี่ยนฐานะ คุณจะมีฐานะที่ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา คำว่าฐานะคุณอย่าลืมนะคะวันนี้คุณมีเงิน 1,000 พอคุณหาเหตุแห่งบุญเจอทุกวันจันทร์ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผ่านไปไม่กดดันตัวเองทำไปเรื่อยๆ คุณรู้ไหมมันจะมีจังหวะชีวิตให้คุณนึกเอ้ยไม่ตายแล้วเฮ้ยทำไมเงินในบัญชีแม่งมี500,000มันเป็นไปได้ยังไง นี่เป็นการเปลี่ยนฐานะแล้วค่ะ จากคนมี 1,000 เป็น 500,000 มันจะอัตโนมัติมากการเปลี่ยนฐานะหรือฐานะที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะทุกอย่างจะทวีคูณฟังให้ดีนะคะคำว่าฐานะมันเปลี่ยนได้หมดเลยอย่างเช่นจากเคยมีรถมอไซค์คุณอาจจะมีรถกระบะ อาจเคยมีรถกระบะคุณอาจจะซื้อรถเก๋งเพิ่มอาจจะมีรถเก๋งแบบธรรมดาคุณอาจจะไปมีรถแบบ6อะไรนะรถแบบคันใหญ่ๆอะไรแบบนี้ค่ะหรือรถแบบหลายๆที่นั่งอะไรแบบนี้ค่ะ นี่เรียกว่าการเปลี่ยนฐานะใช่ค่ะแม่หมอค่ะแม่หมอนะคะแม่นนะคะบอกเลยอย่ามาเล่นนะคะ <laughs> แม่หมอมาเองนะคะ คุณจะได้เปลี่ยนฐานะค่ะคนเกิดวันจันทร์หาเหตุแห่งบุญแค่เรื่องเดียวคุณจะเปลี่ยนฐานะฐานะชีวิตคุณจะเปลี่ยน นะคะคุณจะพลิกชีวิตชาตินี้ค่ะไม่รอชาติหน้าที่สำคัญที่สุดฟังดีๆ คุณรู้ไหมว่าคุณนะคะจะหยิบจะจับจะทำธุรกิจ กำไรจะงามกว่าคนอื่นคนเกิดวันจันทร์คุณจะหยิบจะจับจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะกำไรคุณจะงามกว่าคนอื่นยกตัวอย่าง คนนี้โอ้ยขายมาตั้งนานกำไร 5,000 คุณขาย3วันกำไร 6,000 คนวันจันทร์จะเจอแบบนี้บ่อยมากค่ะคนวันจันทร์จะเจอในเรื่องของการได้เงินมากกว่าคนอื่นได้ทรัพย์มากกว่าคนอื่นได้เกี่ยวกับกำไรอะไรที่เป็นกำไรมันจะงามกว่าคนอื่น มันจะงอกมันจะงามกว่าคนอื่นนี่คือคนเกิดวันจันทร์นะจ๊ะ สีที่คนวันจันทร์ควรจะกรี๊ดวีดไว้ที่สุดนะคะเห็นไม่ได้เห็นต้องกรี๊ดเห็นไม่ได้เห็นต้องรวยรวยรวยเห็นไม่ได้เห็นต้องเอามาจับมาใส่มาคำมาเกาะ สีนั้นก็คือสีทอง ฟังนะคะจำไม่ได้ให้จดนะคะเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณถ้าคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนชีวิตอยากอยู่เหมือนเดิม <laughs> กูอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องจำไม่ต้องจดโอเคไหมคะเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตให้ได้เฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้น แล้วเปลี่ยนได้ทุกคนด้วยบอกเลยค่ะฟังปากชนิตาทุกคนค่ะ เพราะชนิตาไม่ได้มาดูดวงให้ใครง่ายๆนะคะคนพันล้านไม่มานั่งดูดวงให้ใครง่ายๆนะจ๊ะเธอนะคะ สีที่คนวันจันทร์ค่ะควรเห็นแล้วแบบคลั่งไคล้ที่สุดคือสีทอง สีทอง <laughs> สีทองนะคะที่คุณเห็นแล้วคุณจะต้องแบบรวยรวยรวยกรี๊ดสีทองสีทองรวย หรือไปเห็นอะไรที่เป็นทองหรือเวลาไปวัดพยายามไปปิดทองที่พระพยายามไปปิดทอง นะคะ <laughs> ใช่ค่ะหมอพี่พรนะคะหมอครูพี่พรฟันยับไม่ใช่ฟันธงนะคะคอมเมนต์มันช้านะคะอันนี้ทีนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันจันทร์สีทองจะเป็นสีบารมีสีทองจะเป็นสีทางลัดสีทองจะเป็นสีที่ทำให้คุณรวยไวขึ้นทำอะไรสำเร็จไวขึ้นไม่ต้องรอนาน นะคะครูพี่พรฟันยับค่ะรับประกันค่ะชัวร์ไม่มัวนิ่มนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะถ้าคุณเห็นอะไรสีทองให้คุณคลั่งไคล้กับสีทองไปเลยนะคะอะไรที่เป็นทองให้คุณคลั่งไคล้ไปคุณไปเห็นเขาขายอะไรอะไรที่เป็นสีทองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อมาเลยค่ะเอามาเลยค่ะหรือเห็นเสื้อสีทองหรืออะไรที่เป็นทองที่คุณอยากได้อยากเก็บอยาก นั่นแหละ เป็นตัวทำให้คุณสำเร็จย่นระยะเวลาไวขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาสรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์กันค่ะ ก็คือหมายเลข2นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ ถ้าทำสิ่งนี้แล้วนะคะ จะดีนะคะ ก็จะทำให้เปลี่ยนฐานะเลยนะคะ รวยผิดหูผิดตาเลยนะคะ แล้วก็ คนวันจันทร์นะคะทำอะไรก็เป็นกำไรไปหมดเลยค่ะจะกำไรกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็หาเหตุแห่งบุญให้เจอนะคะในวันจันทร์นะแล้วก็ สีสำหรับคนวันจันทร์ที่ควรจะคลั่งไคล้มากๆเลยค่ะนั่นก็คือสีทองนั่นเองค่ะสีทองนะคะควรจะปิดทองหลังพระด้วยนะคะแล้วก็ควรจะเห็นสีทองเนี่ยทั้งวันเลยเนาะเราควรจะมีอะไรเครื่องประดับเครื่องตกแต่งอะไรในบ้านนะคะควรจะเป็นสีทองค่ะจะเป็นสีมงคลสี ลาภยศของเรานะคะสี คือควรจะคลั่งไคล้สีทองว่าง่ายๆเลยนะคะอาจารย์ชนิตาหมอดูฟันยับของเรานะคะเมย์ไม่รู้นะคะว่าอาจารย์เนี่ยมีเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube ช่องไหนนะคะใครรู้นะคะบอกเมย์ข้างล่างด้วยนะคะเพราะว่าเมย์นะคะก็ได้แชร์ต่อมาจากเพื่อนๆอีกทีนึงเนาะเมย์ไม่รู้ว่าต้นฉบับเนี่ยมาจากไหนนะคะแล้วก็เมย์ก็ยุ่งมากๆค่ะเมย์ไม่มีเวลาไปค้นหาเลยนะคะเมย์ก็รีบเอามา reaction
Reaction.
ให้เพื่อนๆดูนั่นเองค่ะเมย์ก็ขอให้ทุกๆวันนะคะร่ำรวยแล้วก็โชคดีค่ะเมย์ก็ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย